ตั้งชื่อหนังรักห้ามขำน้องหญิงตามหาท่านพี่
พบรัก ณ บางปู ไอ้เก
ไหนแป้งอะ
อ้าว
ท่านพี่ยิงธนูใส่น้องหญิง
ของกู
รักวุ่นวุ่นของวัยรุ่นป้ามะระ
ริมสันเขื่อน รักนี้น้องร้อนแรง
ห้ามเห็นฟันห้ามเห็น
พ่นน้ำใส่น้องตัววุ้น
กลับมาห้องกิ๊กอยากรู้กูลืมอะไรไหม
รักเธอนะจ๊ะ
อะไรเนี่ยอะไร วุ้นดุกดิกตามหาน้องหญิง เอา เอา
ฝนตก อากาศเย็น รักเธอนะ
เนี่ยมันมั่วอะ
มึงข่าวแล้วออกเลยคิมมึงไม่จบ
อสูวิ่งสู่ความฝัน